ไง ฉันชื่อแอนนา และฉันมาจากครอบครัวชนชั้นสูง ฉันเคยอยู่ที่อังกฤษและเรียนโรงเรียนประจำหญิงล้วน ไม่นานมานี้ ครอบครัวของฉันย้ายมาที่อเมริกา ชีวิตฉันทำตามตารางอันเข้มงวดอยู่ตลอด ฉันอยากได้อิสระมากกว่านี้ ก็เลยมีความสุขมากตอนที่ได้ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนสหตามปกติ ในวันแรกของการเรียน พ่อแม่เตือนฉันว่าให้ระวังเรื่องมารยาทและทำตัวให้ดีๆ ให้สมกับเป็นกุลสตรี แต่ทำไมเพื่อนๆถึงมองฉันแปลกๆก็ไม่รู้ ฉันเห็นว่าพวกเขาทำตัวต่างมากทีเดียว พวกเขาเป็นอิสระและยืนได้ด้วยตัวเอง ไม่คุ้นเลยละค่ะ แต่ครูก็ชมฉัน แล้วก็ตั้งให้ฉันเป็นนักเรียนตัวอย่างในทันที ฉันวาดรูปเก่ง ตอนที่ครูประวัติศาสตร์รู้เข้า ก็มาขอให้ฉันวาดรูปให้นิทรรศการทางประวัติศาสตร์ของโรงเรียน ช่วงพักจู่ๆเพื่อนร่วมชั้นชื่อเบรกก็เข้ามาหาฉัน เขามีรอยสักเพียบและตัดทรงผมแปลกตา แถมสวมเสื้อผ้าที่ดูเร้าอารมณ์ ฉันไม่คุ้นเคยกับคนแบบนี้มาก่อน ก็เลยทำได้แค่จ้องมอง ฉันลืมมารยาทตัวเองไปเลย ดูคุณผู้หญิงคนนี้สิ ดูเหมือนฉันจะเจอนางฟ้าเข้าแล้ว เพื่อนๆเขาก็เข้ามาหาเราหัวเราะเสียงดัง การคุยกับพวกเขามันน่าสนใจจนฉันไม่คิดมากเรื่องที่โดนล้อ ฉันอยากรู้จักชีวิตพวกเขา ปรากฏว่าเบรกกับเพื่อนๆเรียกตัวเองว่าแก๊ง พวกเขาชอบกีฬาผาดโผน ชอบฟังเฮฟวี่ร็อกแล้วก็ขับรถเปิดประทุน พ่อของเบรกเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกีฬาและการแข่งรถ และให้ลูกชายขับรถของเขา ฉันปลื้มกับคนรู้จักคนนี้มาก ฉันอยากจะเป็นแบบอย่างเขาบ้าง พอฉันบอกไปเบรกก็ขำ เธอน่าจะอยู่ในโลกเทพนิยายต่อไปนะ มันเหมาะกับเธอแล้ว ไม่นานฉันก็ได้ยินเพื่อนร่วมชั้นคุยเรื่องปาร์ตี้ของแก๊งเบรกที่จัดในวันรุ่งขึ้น ณ สถานที่ลับ ฉันอยากไปที่นั่นมากๆ แน่นอนว่าไม่มีใครเชิญ แต่ฉันก็ตื้อ หลังเลิกเรียนฉันก็ไปที่สวนของโรงเรียน เบรกขึ้นรถเปิดประทุนของเขาแล้ว ฉันรวบรวมความกล้าและถามว่าขอไปปาร์ตี้ด้วยได้ไหม เพื่อนเบรกหัวเราะออกมา เขายิ้มด้วย แต่ฉันก็แปลกใจที่เขายอม อยากมาก็มา แต่อย่าเป็นลมก็พอ วินาทีต่อมารถของเขาก็ออกตัว ฉันชอบเบรกมากและอยากทำให้เขาประทับใจ ฉันตัดสินใจเปลี่ยนชุดเลยไปช้อปปิ้ง ฉันมีบัตรเครดิตของตัวเองและแทบไม่เคยใช้เลย ฉันเก็บเงินเอาไว้เยอะมากและอยากซื้อเสื้อผ้าใหม่ และเปลี่ยนสไตล์ตัวเองโดยสิ้นเชิง ฉันเลือกกระโปรงสั้น เสื้อหนังและยีนขาดๆ ฉันไม่เคยสวมอะไรแบบนี้ก็เลยอยากลอง พอฉันออกมาจากห้องลองชุด ฉันมองตัวเองในกระจกก็แทบจะจำไม่ได้เลย มีคนแปลกหน้ากำลังมองหน้าฉันอยู่ จู่ๆฉันก็เห็นเงาของพ่อแม่สะท้อน คิดดูสิคะ พวกท่านก็อยู่ในห้างด้วย ฉันรีบวิ่งกลับห้องลองชุดและโถเอ้ย ดูเหมือนแม่จะเห็นฉันเข้าแล้ว ฉันภาวนาว่าท่านจะออกไป พอออกไปฉันก็จ่ายค่าชุดแล้วก็ไปหาแท็ททูชั่วคราวมา ฉันคงไม่กล้าไปสักจริงๆ แต่แทททูนี่สบายนะ ที่บ้านแม่บอกว่าเจอผู้หญิงที่ห้างที่ดูเหมือนกับฉันมากๆ เว้นแต่เธอแต่งตัวแย่มาก วัยรุ่นแถวนี้เถื่อนกันจริงๆเลยเนอะเกือบไปแล้ว ฉันกลับเข้าห้องตัวเองแล้วก็มองไปรอบๆ ฉันสังเกตว่ามันน่าเบื่อขนาดไหน ฉันหงุดหงิดกับสีชมพูรอบตัว เบรกคิดผิดอยู่อย่างหนึ่ง โลกเทพนิยายไม่เหมาะกับฉันเลย ฉันไม่อยากที่จะอยู่แบบนี้อีกต่อไปแล้ว ฉันกำลังจะนอน จู่ๆก็นึกถึงคำของคุณครูได้ ฉันก็เลยคิดว่าจะวาดอะไร ก็เลยเริ่มวาดในตอนกลางคืน ในตอนเช้าฉันไปที่ห้องนั่งเล่น ในเสื้อผ้าตามปกติแล้วก็กินมื้อเช้ากับครอบครัว พ่อฉันจะไปส่งที่โรงเรียน ฉันก็บอกว่าอยากเดินไปเอง ฉันรอจนพ่อแม่ออกไปแล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่ ฉันติดแท็ททูชั่วคราว แล้วก็จำตัวเองในกระจกไม่ได้อีกครั้งหนึ่ง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะไปโรงเรียนในสภาพแบบนี้ รู้ไหมคะ ฉันไปจริงๆ เพื่อนร่วมชั้นมองฉันอย่างแปลกใจ และที่สำคัญที่สุดก็คือเบรกเห็นลุคใหม่ของฉัน จะว่าไปครูก็เห็นเหมือนกัน แต่ว่าฉันเปลี่ยนแค่ลุคไปเท่านั้น ฉันยังวางหนังสืออย่างระวัง แล้วก็สุภาพกับทุกคนมากๆ ทำให้ไม่มีครูคนไหนดุด่าฉันเลยเลยค่ะ ในคาบประวัติศาสตร์ ฉันเอารูปให้ครูดู เขาพอใจมากแล้วก็ชี้จุดที่ฉันพัฒนาขึ้นได้อีก เธอต้องเล่าเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ให้ผู้เยี่ยมชมฟัง ผู้บริหารพิพิธภัณฑ์คุณลินคอล์นจะมาที่โรงเรียนของเรา เราต้องทำให้เขาประทับใจ ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำให้ผิดหวัง ฉันต้องไปเรียนภาษาฝรั่งเศสในตอนเย็น ฉันโทรบอกครูว่าไม่ค่อยสบายนัก และฉันมีแผนที่ดีกว่า เพราะว่าเบสชวนฉันไปปาร์ตี้ของเขา สถานที่ลับที่ว่าเป็นดาดฟ้าของอาคารร้าง พวกคุณคงจะนึกไม่ออกหรอกว่ามันน่ะเจ๋งขนาดไหน พวกเขาวางหมอนเอาไว้เต็มไปหมด บาร์ทำจากแผ่นไม้และมีกองไฟเล็กๆตรงกลาง เบรดเปิดเพลงร็อก ทุกคนก็สนุกกับการทอดไส้กรอกและกินอาหารฟาสต์ฟู้ด ฉันไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อน แต่ฉันก็ชอบทุกอย่างที่ทั้งใหม่และก็ไม่คุ้นเคยสำหรับฉันเต็มไปหมด ฉันรู้ตัวว่าไม่อยากหยุดและเปลี่ยนชุดกลับ ฉันอยากทำอะไรมากกว่านี้ ฉันเริ่มเต้นแล้วก็ค่อยๆทำตัวตามสบาย จากนั้นฉันก็นั่งลงข้างเบรดแล้วเราก็คุยกัน เขาบอกว่าฉันควรทำตัวเกเรหน่อย เธอน่าจะเผารูปสำหรับงานนิทรรศการพรุ่งนี้ดูนะ ฮะ ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลย มันฟังดูแล้วเกินไปหน่อยนะ บางครั้งก็ไม่ควรแหกกฎ เบรดขำและพูดแย้ง แก๊งของฉันมีกฎข้อเดียวคือไม่มีกฎ ฉันอยากทำให้เขาประทับใจ และฉันก็เหนื่อยกับกฎงี่เง่าพวกนี้แล้ว ฉันเลยทำตามนั้นค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยแต่ว่าฉันเผารูปพวกนั้น จู่ๆทุกคนก็ผิวปากแล้วก็เริ่มปรบมือ ฉันถึงบ้านดึก ฉันเปลี่ยนชุดในสวนแล้วก็เดินเข้าไป แม่ดุฉันทันทีว่าฉันไปไหนมา ฉันต้องโกหกและพูดถึงสิ่งแรกที่นึกได้ในหัว ว่าฉันไปโรงละครกับเพื่อนใหม่มา แม่ฉันแปลกใจ โรงละครเหรอ โห แม่ก็ไปมา ลูกชอบการแสดงไหม ฉันโกหกจนรอดตัวแต่ก็แค่เกือบนะ จู่ๆแม่ฉันก็ดมแล้วบอกว่าได้กลิ่นควันไหม้ น่าจะกลิ่นจากข้างนอกค่ะ เพื่อนบ้านย่างบาร์บีคิวกันอยู่ ฉันอะดรีนาลีนสูบฉีดเลย ฉันไม่เคยโกหกพ่อแม่แบบโจ่งแจ้งขนาดนี้ วันถัดมาครูประวัติศาสตร์ขอดูรูปที่ฉันทำเสร็จ ฉันเกรงนิดหน่อยและโกหกไปว่าเผลอทำมันเสียหายโดยไม่ตั้งใจ แต่ครูก็สั่งให้ฉันไปพูดในงานนิทรรศการอยู่ดี อย่างน้อยก็บอกผู้เยี่ยมชมถึงฉากที่ฉันวาดไป ระหว่างช่วงพักฉันก็ไปที่โรงอาหาร ฉันซื้อกาแฟแล้วก็เดินเตร่ไปตามทางเดิน เพราะมัวแต่คิดซ้อมสิ่งที่พูดในหัว ตอนนั้นเองฉันก็เลยไปชนกับคนแปลกหน้าเข้า ฉันทำกาแฟหกใส่เขาเลอะเทอะ ชายคนนั้นโวยวายแล้วก็วิ่งไปที่ห้องน้ำเพื่อล้างรอยเปื้อน พอฉันออกมาที่นิทรรศการ ฉันก็รู้สึกไม่มั่นใจเอาซะเลย แต่พูดถึงรูปที่วาดที่ไม่มีอยู่ได้ยังไงอะแต่นั่นไม่แย่ที่สุดนะ มีเรื่องไม่น่าเหลือเชื่อสุดเลวร้ายรออยู่ ชายคนที่ฉันทำกาแฟหกใส่ก็คือคุณลินคอล์นนั่นเอง ฉันตกใจจนลืมเรื่องที่พูดไปหมด ผลก็คือฉันทำมันแย่มาก ฉันสับสนวอกแวกอยู่เรื่อยๆเลย คุณลินคอล์นมองฉันอย่างกังขา แล้วก็กระซิบกับครูประวัติศาสตร์ นี่คือนักเรียนคนเก่งที่คุณบอกผมเหรอ คือใจหนึ่งฉันก็เสียใจที่ทำทุกอย่างแย่ แต่ว่าอีกใจหนึ่งฉันก็ดีใจที่ไม่ต้อง perfect สักครั้ง คอร์สภาษาฝรั่งเศสเริ่มหลังเลิกเรียน ฉันกำลังจะไปแต่ก็โดนรั้งไว้ที่โรงเรียนก็เลยไปสาย ระหว่างเดินไปตามทาง รถเปิดประทุนก็มาจอดข้างฉัน เบรดอาสาไปส่ง ฉันตกลงแล้วมันสุดยอดมาก เบรดขับรถแบบเดียวกับสไตล์ของตัวเองเลย เขาเมินกฎทุกอย่าง เขาปาดหน้ารถคันอื่น ขับรถไปรอบเมืองด้วยความเร็วสูงมาก และในที่สุดก็มีไฟแดงอยู่ตรงหน้าของเรา เบรกเหยียบเบรกดังเอียด แต่เราหยุดไม่ทันเวลา รถเปิดประทุนชนกับรถข้างหน้าของเรา มันกระแทกแรงมาก แต่ว่ารถของเราบุบนิดหน่อย ฉันตั้งดวงซวยต่อเนื่องแน่ เพราะว่าคนขับปรากฏว่าเป็น เอ่อ คุณลิงคอล์นเขาเห็นหน้าฉัน หน้าแดงด้วยความโกรธ แล้วก็พูดลอดไรฟัน เธออีกแล้วเหรอ เขาเริ่มเถียงกับเบรด ตอนแรกฉันอยู่เงียบๆ แต่ก็ช่วยปกป้องเบรด คุณลิงคอล์นเริ่มตวาด เขาเกือบจะเรียกตำรวจแล้ว เบรดให้เงินเข้าไปแล้วเราก็ออกมา จะว่าไปทำไมเธอถึงรีบนักล่ะ พอฉันบอกเขาว่าจะไปคอร์สภาษาฝรั่งเศส เบรดก็แนะนำให้ฉันโดดแล้วไปเที่ยว ฉันจะพลาดโอกาสนี้ไปได้ยังไง ฉันโทรไปหาครูแล้วโกหกว่าป่วยอีกครั้งหนึ่ง เบรดจอดรถไว้ในที่จอดรถ แล้วเราก็ไปที่สโมสรเกมกัน ฉันแปลกใจที่เบรดไม่กังวลเรื่องรถเปิดประทุนที่บุบไปเลย พอฉันถามเรื่องนี้เขาก็ยักไหล่และบอกว่าไม่เคยห่วงเรื่องอะไรมาก่อนเลย เราสนุกกันมากที่สโมสร แล้วเราก็ไปเดินเล่น แล้วเบรดก็พาฉันไปที่เจ๋งๆ ทั้งอาคารร้างถนนสวยๆ เราอยู่กันคนละโลก แต่ฉันรู้สึกเหมือนว่ารู้จักเขามาทั้งชีวิต ฉันกลับบ้านดึกอีกแล้ว ฉันอยากจะเปลี่ยนชุดที่สวนเหมือนรอบก่อน แต่พ่อยืนอยู่ตรงนั้น ก็เลยแอบเข้าห้องตัวเอง ทันทีที่เข้าไปก็มีเสียงฝีเท้านอกประตู และแม่ฉันก็เปิดเข้ามา ฉันเกือบสวมชุดคลุมอาบน้ำยาวไม่ทัน หายไปไหนมา ครูฝรั่งเศสโทรมาถามว่าลูกเป็นยังไงบ้าง แอนนาลูกโดดเรียนหรือเปล่า ดูเหมือนว่าฉันจะปฏิเสธไปก็เปล่าประโยชน์ ฉันก็เลยหาข้ออ้างใหม่ ฉันบอกแม่ว่าเพื่อนใหม่อยากให้ฉันช่วยก็เลยไปที่บ้านเธอ แม่ห่อปาก เขาให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่ลูกจะทำแบบนี้นะ ลูกต้องทำตามตารางห้ามวอกแวก จะว่าไปลูกไปช่วยอะไรเพื่อนมาแล้วแม่รู้จักเธอไหม ฉันพึมพำอะไรบางอย่างออกไปแล้วก็แสร้งทำเป็นว่าเหนื่อย หลังแม่ออกไปฉันก็ถอนหายใจโล่งอกเลย เปลี่ยนใส่ชุดนอนและเตรียมที่จะนอน ตอนที่ฉันใกล้หลับก็ได้ยินเสียงใครเคาะหน้าต่างห้องฉัน แต่ว่าห้องฉันอยู่ชั้นสอง คุณนึกออกไหมว่าฉันกลัวขนาดไหน ฉันค่อยๆรูดม่านออกแล้วก็ไม่อยากเชื่อตาตัวเอง เบรดปีนขึ้นมาที่ท่อน้ำฝนเพื่อเจอฉัน เหลือเชื่อเลยค่ะ ถ้าพ่อแม่ฉันเจอเขาล่ะ เบรดบอกให้ฉันใจเย็นแล้วไม่ต้องกังวล เราใช้เวลาคืนนั้นคุยกัน ความประทับใจแรกของฉันผิดไปเลย เรามีเรื่องให้คุยกันเยอะแยะ ฉันรู้ตัวว่าหลงเขาหัวปักหัวปั๊ม จากนั้นก็เกิดเรื่องบางอย่างขึ้น เบรดจูบฉันก่อนเขาจะไป ใจของฉันแทบจะดีดออกมาจากอก แม่อยากให้ฉันทำอะไรเป็นล้านในช่วงสุดสัปดาห์ แต่ว่าเบรดแนะนำให้เราใช้เวลาด้วยกันแทน คุณคงเดาออกใช่ไหมว่าฉันทำอะไรอ่ะ ใช่ค่ะ ฉันแกล้งป่วย แม่จะได้ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันพยายามแสดงให้เนียน แต่ท่านก็ยังมองฉันอย่างสงสัยอยู่ดี สุดท้ายพ่อแม่ก็เชื่อแล้วก็เดินออกไป ฉันรีบลุกจากเตียง เก็บของให้ไวเลย แล้วก็รีบไปหาเบรด เพราะว่าเราจะไปเดทกันจริงๆแล้ว ขอ spoil นิดนึงนะ ว่ามันเป็นเดทที่แปลกมาก ฉันบอกคุณได้เลย ตอนแรกทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี เราเล่นสเก็ตบอร์ด แล้วเราก็ไปเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวกันในสวนสนุก อันสุดท้ายดูจะเป็นเครื่องเล่นที่น่ากลัวที่สุด เราเข้าไปในตู้ก่อนที่มันจะเริ่มออกตัวพอดี เบรกยอมรับว่าเขาใช้เงินหมดแล้วทำให้เราขึ้นมาโดยไม่มีตั๋ว ตอนนี้แหละที่ระทึกของแท้ ทันทีที่เราลงมา แคชเชียร์ก็วิ่งมาหาเรา ตำรวจสองสามคนยืนข้างหลังเรา เบรกจับแขนเอาไว้แล้วเราก็เริ่มวิ่งหนี ตำรวจไล่ตามพวกเรา มันเหลือเชื่อมาก ในที่สุดเราก็วิ่งผ่านที่พิพิธภัณฑ์ มีคนเดินลงมาจากบันไดแล้วฉันก็ชนเขาโดยบังเอิญ ชายคนนั้นเสียหลักและล้มลง ฉันหันไปมองก็โถ่เอ้ยนั่นมันลิงคอนนี่นะ เขาโวยวายด้วยความโกรธสุดๆ ไม่มีเวลาขอโทษแล้วเราวิ่งต่อ และไม่นานก็หนีตำรวจพ้น เราหยุดพักเพื่อหายใจแล้วก็หัวเราะลั่นออกมา อารมณ์ของเราพุ่งสูงสุดเลย จู่ๆเบรดก็ชมฉัน เขาชื่นชมที่ฉันทิ้งห่างและเปลี่ยนทิศทางเร็วขนาดไหน เราจูบกันอีกครั้ง ในจังหวะที่แย่ที่สุด ฉันได้รับสายแม่ ท่านถามว่าฉันเป็นยังไงบ้าง และพวกท่านก็กลับมาถึงบ้านแล้ว ฉันต้องกลับไปเดี๋ยวนี้ ฉันไปถึงทันเวลาพวกท่านเพียงแค่ไม่กี่วินาที รีบเอาผ้าห่มคลุมตัวที่ไม่เปลี่ยนชุดด้วยซ้ำ แม่ฉันเดินเข้ามาในห้อง แม่แนะนำให้โทรเรียกหมอ แต่ฉันปลอบท่านว่าฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะแล้ว ก็ดี พรุ่งนี้เรามีแขกสำคัญมากินมื้อค่ำที่บ้านเรา เราต้องทำให้เขาประทับใจให้ได้ มันสำคัญกับงานพ่อมาก ข่าวร้ายที่สุดเลย ฉันเพลียกับมื้อค่ำหรูหราแบบนั้นแล้ว วันถัดมาฉันไปโรงเรียนแล้วบอกเบรดเรื่องมื้อค่ำ ฉันก็แปลกใจที่ตัวเองเชิญเขามาด้วย ถ้านายมาด้วยจะได้ไม่น่าเบื่อมาก ต่อให้นายไม่รู้จักมารยาทก็โอเค เสียดายที่เบรดบอกว่ามีคอนเสิร์ตสุดมันจัดขึ้นในเย็นนั้นพอดี ทางแก๊งก็อยากไปมานานแล้ว เบรกหาตั๋วมาให้ฉันด้วย ฟังดูน่าสนุกนะ แต่ว่าฉันไปไม่ได้จริงๆ ฉันไม่อยากให้พ่อลำบาก แน่นอนว่าเย็นนั้นฉันอารมณ์แย่มาก ฉันสวมเดรสที่แม่เลือกให้ พ่อแม่เตือนให้ฉันทำตัวเป็นกุลสตรีและเพียบพร้อม อีกไม่นานอนุสรณ์สถานของเมืองจะได้รับการบูรณะ พ่อหวังว่าบริษัทของพ่อจะได้ทำงานนี้ เรานั่งกันบนโต๊ะที่จัดแล้วก็ได้ยินเสียงกริ่งประตู พ่อแม่ออกไปเปิดประตูแล้วก็อยู่ที่ห้องนั่งเล่น พอพวกท่านกลับมาพร้อมแขก ฉันก็ตกใจหมดเลย ปรากฏว่าแขกคนนั้นก็คือคุณลินคอน ฉันดูต่างไปจากเดิม ตอนแรกเขาจำฉันไม่ได้ แต่พอหลังจากที่นั่งลงที่โต๊ะ เขาก็ร้องออกมาอย่างแปลกใจ นี่เธออีกแล้วเหรอ พ่อแม่ฉันสับสนถามว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์แต่ว่าของแบบนั้นไม่มี คุณลินคอนเล่าทุกอย่างให้ฟัง การ present ที่ล้มเหลว รถที่ชนรวมถึงตำรวจด้วย ที่แย่ที่สุดคือเขาเล่าเรื่องเบลดด้วย ฉันกุมหัวเลย ตอนนี้ฉันจบเห่แล้ว คุณควรสนใจลูกสาวให้ดีกว่านี้ก่อนที่จะรับโปรเจกต์สำคัญนะครับ พ่อฉันโกรธแล้วก็เดินออกไป พ่อแม่ฉันตามเขาไป และฉันก็ได้ยินเสียงจอแจหน้าประตู ฉันตัดสินใจออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นก็ต้องอึ้งเลย เบรดอยู่หน้าประตู ฉันจำเขาในชุดสูทแทบไม่ได้ เขาพลาดคอนเสิร์ตเพื่อฉันเหรอ คุณลินคอนเดือดดาลสุดๆ เขาบอกว่าพ่อไม่ได้งานนี้หรอกแล้วก็จากไป พ่อแม่ฉันเดาว่าเบรดคือคนที่คุณลินคอนพูดถึงเมื่อครู่ นี่ก็คือเพื่อนลูกสินะ จากนั้นแม่ก็รู้ว่าคนที่อยู่ที่ห้างก็คือฉันเอง ไม่เคยเห็นท่านโกรธขนาดนี้มาก่อน ท่านบอกให้เบรดออกไปและให้เลิกยุ่งกับฉันทันที แต่เขาก็ทำฉันแปลกใจ เขาค่อยๆปลอบพ่อแม่ฉันอย่างสุภาพ เปิดบทสนทนาและทำตัวอย่างกับสุภาพบุรุษตัวจริง ฉันไม่อยากเชื่อหู ฉันอดบอกหนุ่มสุดเท่ว่าฉันคิดยังไงไม่ได้ นายแซงเป็นเด็กเกเรและชวนพ่อแม่ฉันคุยแบบนี้ไม่ได้ เบรกยังสุขุม เขาบอกว่าเขาทำตัวให้ถูกตามกาลเทศะ และบางทีการปิดซ่อนความหัวขบถก็เป็นเรื่องโอเค ตอนนั้นฉันถึงรู้เรื่องน่าสนใจ ฟังดูไม่น่าเชื่อนะ แต่ปรากฏว่าเบรกเคยเรียนโรงเรียนประจำชายล้วนมา เขาย้ายมาโรงเรียนเราเมื่อสองสามปีก่อน ฉันนึกถึงคำพูดเขา ดูเหมือนว่าฉันจะทำเกินไปหน่อย สิ่งที่ฉันทำลงไปดูไม่ถูกนัก เบรดพูดจาภาษาเดียวกับพ่อแม่ฉัน เราโน้มน้าวพวกท่านว่าบางทีก็ควรผ่อนคลายบ้าง จากนั้นฉันก็เลือกชะตาตัวเอง และมีงานอดิเรกสักที จะว่าไปแล้วฉันวาดรูปใหม่ขึ้นมาแล้วก็มอบให้ครูประวัติศาสตร์เป็นของขวัญ จากนั้นเบรดกับฉันก็ไปที่พิพิธภัณฑ์เพื่อคุยกับคุณลินคอล์นเราขอโทษเขาและขอให้เขาให้โอกาสพ่อฉันอีกครั้ง ไปได้สวยค่ะ ตอนนี้บริษัทพ่อได้บูรณะอนุสรณ์สถานแห่งนั้น ฉันค้นพบตัวเอง แล้วก็ไม่ทำอะไรที่มันเกินเบอร์อีกแล้วละค่ะ คุณเคยเกเรไหมคะ บอกมาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เกี่ยวกับเรื่องบ้าๆที่คุณทำอ่ะ